สวัสดีครับทุกท่านผมเชฟคิวรพัฒน์นะครับวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งนะกับทางช่องเชฟปรุงบอลนะครับมาพบกันในช่วงของเชฟปรุงบอลไทยแน่นอนมาพบกับผมในช่วงนี้นะครับผมก็มีเรื่องราวที่ดีๆนำมาปรุงให้กับทางสมาชิกนั้นได้รับชมได้รับฟังกันเช่นเคยนะครับวันนี้เองมีเรื่องราวมาปรุงให้ฟังกันสามเรื่องครับสามประเด็นประเด็นแรกเป็นประเด็นของเด็กไทยที่จะได้เซ็นสัญญากับทางสโมสรยักษ์ใหญ่ในพรีเมียร์ลีกอย่างเบิร์นลี่ย์เป็นสัญญาแบบ Pro Scholarship นะครับประเด็นที่สองนะครับเป็นประเด็นของ วีลีกยังตามไทยไม่ทันนะครับในเรื่องของคุณภาพตามไทยไม่ทันอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับรวมถึงอนาคตของโค้ชซิโก้ดูเหมือนว่าฤดูกาลนี้จะเข้าทางโค้ชเหลือเกินนะครับและประเด็นสุดท้ายเป็นประเด็นของโค้ชญี่ปุ่นครับสมาชิกในช่องถามมาค่อนข้างเยอะบอกว่าพี่เชฟครับพูดในเรื่องของโค้ชญี่ปุ่นให้ฟังหน่อยนะครับได้ได้นะครับผมได้เขียนคอลัมน์ลงไปในเพจ Facebook ของผมไปแล้วนะครับก็ไปติดตามชมไปอ่านกันได้เนาะนะครับมาเข้าประเด็นแรกครับเป็นประเด็นของเด็กไทยที่จะได้รับโอกาสที่ดีนะครับในการได้ทุนในครั้งนี้ต้องใช้คำนี้เลยกันเพราะมันไม่ใช่สัญญาอาชีพนะครับมันเป็น Pro Scholarship นะครับเหมือนการสโมสรนั้นให้ทุนนักเตะนะครับแต่มันดีตรงที่ว่าให้นักเตะนั้นได้ต่อยอดกับความฝันของตัวเองและที่สำคัญได้เล่าเรียนด้วยได้เงินเดือนอีกด้วยสำหรับนักเตะนะครับที่หลายๆคนนั้นถามว่าเอ๊ะน้องคนนี้เป็นใครนะครับเป็นน้องของลีออนเจมส์นะครับเขาชื่อนาธานเจมส์นะครับก็ถือว่าเป็นนักเตะวัยเพียงแค่สิบหกปีเท่านั้นนะครับเป็นเด็กฝึกของสโมสร Leicester City Academy นะครับหลังจากที่หมดสัญญากับทางสโมสรเลสเตอร์ก็ได้ย้ายมาเซ็นสัญญากับทางสโมสรเบิร์นลี่ย์ซึ่งจะเซ็นกันกับสัญญานี้นะครับในเดือนกรกฎาคมที่จะถึงนี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่ทำให้แฟนบอลไทยนั้นค่อนข้างที่จะสนอกสนใจแล้วก็ถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะกับเรื่องราวนี้นะครับซึ่งสัญญาที่น้องได้รับนั้นจะต่างกันกับกันธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรนะครับกันเนี่ยได้สัญญาอาชีพสามปีนะครับตรงนี้เองมันเป็นสัญญาคล้ายๆกับกึ่งอาชีพนะครับเป็นสัญญาของเยาวชนที่จะเข้าไปเป็นเด็กฝึกของทางสโมสรนั่นเองนะครับแล้วค่อยต่อยอดก้าวไปอีก step หนึ่งก็คือสัญญาอาชีพเหมือนกับเบนจามินเจมส์เดวิสนั้นเคยได้กับทางฟูแล่มนั่นเองนะครับดูเส้นทางของทางเบนก็ได้นะครับเบนเนี่ยเป็นตัวอย่างของนักเตะคล้ายๆกันไม่ว่าจะเป็นนาธานเจมส์หรือว่าลีออนเจมส์นะครับเบนจามินเจมส์เดวิสล่าสุดนี้เขาก็ได้สัญญาอาชีพกับสโมสรฟูแล่มไปแล้วนะครับเซ็นกันไปสองปีสำหรับนะครับแนวรุกของทีมชาติไทยรุ่นไม่เกินยี่สิบสามปีที่กำลังค้าแข้งในฟูแล่มนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดีนะสำหรับเรื่องนี้เองมันจะทำให้ไทยของเรานั้นนะครับได้ดาวรุ่งดวงใหม่เพิ่มเข้ามาอีกดวงหนึ่งเอาไว้ประดับในทัพช้างศึกนะครับให้เป็นตัวเลือก สำหรับโค้ชนะครับที่มีฝีไม้ลายมือดีไม่จำเป็นจะต้องเป็นโค้ชอากิระนิชิโนะก็ได้นะครับโค้ชทุกคนนะครับถ้ามาเป็นโค้ชของทีมชาติไทยก็จะสามารถมีทรัพยากรมากขึ้นให้เลือกสรรและที่สำคัญเองมันจะส่งผลถึงทีมชาติของเราอย่างแน่นอนในเรื่องนี้สำหรับอนาคตนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นข่าวดีแต่ที่สำคัญเองเนี่ย ต้องขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ของน้องนาธานเจมส์รวมถึงพี่ชายของเขาอย่างลีออนเจมส์ด้วยนะครับสำหรับพี่ชายของเขาหลายคนถามมาบอกว่าตอนนี้เองลีออนเจมส์อยู่ที่ไหนนะครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายคนยังไม่ทราบหรือว่าแกล้งถามผมมาก็ไม่รู้นะครับลีออนเจมส์เนี่ยนะครับน้องเองเป็นเด็กที่น่ารักมากนะผมเองสนับสนุนน้องมาโดยตลอดนะครับติดตาม อินสตาแกรม ของลีออนเจมส์มาโดยตลอดนะครับและผมเองก็ให้กำลังใจน้องในเรื่องของการย้ายจากทางราชบุรีไปอยู่กับทางสุโขทัยในศึกไทยลีกหนึ่งนะครับแต่ก็เป็นอะไรที่น่าเสียดายที่สุโขทัยตกชั้นไปเล่นในไทยลีกสองนะครับก็เชื่อว่าลีออนเจมส์นั้นจะเป็นขุมกำลังสำคัญของทีมชาติไทยของเราอีกหนึ่งคนเพราะน้องเองก็ติดทีมชาติมาแล้วใน ยูสิบเก้า ปีนะครับในชุดที่ไปแพ้เวียดนามนั่นแหละนะครับ ยูสิบเก้า ปีของเราเนาะแต่ฝีไม้ลายมือของลีออนเจมส์นั้นไม่ธรรมดาน้องมาพัฒนา ค่อนข้างเยอะนะครับอย่าลืมนะครับว่าลีออนเจมส์เองเนี่ยได้รับอาการบาดเจ็บหนักนะครับก็ห่างจากสโมสรที่เคยเล่นอย่างเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยไปเกือบปีเช่นกันน้องเองก็กลับมาที่จะเรียกความฟิตแล้วก็หาโอกาสที่จะลงสนามนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยหลายๆคนถามมาทำไมถึงกลับมาไทยลีกมันมีเหตุมีผลของมันนะครับและผมเองก็ไม่อยากให้ถามถึงเหตุผลตรงนั้นอยากจะให้กำลังใจเด็กไทยของเรามากกว่าและที่สำคัญ ต้องเคารพการตัดสินใจของครอบครัวแล้วก็นักเตะด้วยนะครับผมเชื่อว่าเรื่องนี้เองมันมีเหตุมีผลอยู่แล้วมีโอกาสดีๆลีออนเจมส์เขามี ใบ work permit อยู่ในมืออยู่แล้วเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปเล่นในอังกฤษได้เหมือนเดิมนะครับในอนาคตเนาะนะครับตรงนี้เองก็เป็นอะไรที่ ต้องให้กำลังใจกันสำหรับนักเตะนะครับแต่ล่าสุดนี้ต้องยินดีกับน้องของลีออนเจมส์อย่างนาธานเจมส์ก่อนนะครับอายุ สิบหก ปีนะก็ถือว่าอนาคตสดใสเราจะได้มีตัวเลือกนะครับของนักเตะในทีมชาติไทยของเราเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งคนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สุดยอดมากๆนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนบ้านของเราทราบเนี่ยคงจะอิจฉาตาร้อนกันน่าดูนะนะครับ มาในประเด็นที่สองนะครับเป็นประเด็นของ วีลีกยังเทียบไทยลีกยังไม่ได้ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้เพราะว่าล่าสุดนี้ทีมรองจ่าฝูงของ วีลีกกำลังประสบปัญหานะครับค้างเงินเดือนนักเตะมากถึง เจ็ดถึงแปด เดือน เล่นเอานักเตะตอนนี้เองเนี่ยโอ้โหใจออกกันอย่างหนักนะครับอันนี้คือทีมหัวตารางคะแนนนะครับเป็นรองเพียงแค่ทีมสโมสรฮองอันยาไลแต่เพียงเท่านั้นทีมของโค้ชซิโก้นะครับล่าสุดนี้ครับสื่อเวียดนามออกมาเปิดเผยบทสัมภาษณ์ของกัปตันทีมอย่างไฮดุยนะครับทีมสโมสรของทางกวานนิง นะครับทานกวางนินนี้นะครับเป็นทีมสโมสรที่ถือว่าใหญ่โตนะเป็นสโมสรของอบจจังหวัดนะครับก็ถือว่าเป็นอีกทีมหนึ่งที่กำลังไล่กวดสโมสรของอันยรายอยู่ตอนนี้แต่ดูเหมือนว่าคงจะมีปัญหาเรื่องของสภาพจิตใจแล้วแหละนะครับเพราะว่านักเตะหลายคนเนี่ยตามภาพที่เห็นนี่แหละนะครับโอ้โหนั่งเป็นบอยแบนด์เลยพ่อคุณเอ้ยนะครับนี่คือสภาพจิตใจของนักเตะที่ย่ำแย่มากนะครับที่เขาเองนั้นไม่ได้รับเงินเดือนติดต่อกัน เจ็ดถึงแปด เดือนนะครับทนไม่ไหวครับประท้วงสโมสรว่า ขอสักเดือนเถอะครับ <laughs> ผมเองปัจจุบันนี้ได้ยืมเงินครอบครัวนั้นมาใช้จ่ายแล้วนะครับถึงขั้นนั้นแล้วตอนนี้นักเตะอาชีพของ วีลีกนะครับซึ่งบทสัมภาษณ์นะครับของกัปตันทีมอย่างเหงียนไฮดุยนะครับได้บอกว่าตอนนี้เองเนี่ยนะครับ นักเตะเสาหลักของทานกวางนินนั้นมีสภาพจิตใจที่กำลังย่ำแย่เพราะเรานั้นนะครับยังไม่ได้รับเงินเดือนมาเนี่ยเกือบจะหนึ่งปีแล้วนะครับและเงินเดือนบวกโบนัสเนี่ยตอนนี้เองเนี่ยเรายังไม่ได้เรารู้สึกอึดอัดมากนะครับเราเองไปที่สนามทุกวันเพื่อที่จะไปซ้อมแต่กำลังใจมันก็ไม่มีเพราะว่าซ้อมไปก็ไม่ได้เงินเดือนนะครับจะเอาเงินที่ไหนมาดูแลครอบครัวและชีวิตของเราโอ้พูดแล้วก็เห็นอกเห็นใจขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับสำหรับเรื่องราวนี้ เวลาผ่านไปครับสำหรับสโมสร เราเองก็ยังคงเป็นผู้นำในหัวตารางคะแนนตอนนี้ผมจะรอความคิดเห็นของทางสโมสรที่จะออกมาชี้แจงในเรื่องนี้ผมเป็นนักเตะคนหนึ่งที่เตะมานานกับทางสโมสรผมเคยมีอาการบาดเจ็บครับแล้วก็สโมสรนั้นก็ช่วยเหลือจนให้ผมนั้นหายกลับมา แต่ในเรื่องนี้มันก็ถือว่าต้องขอบคุณแต่มันไม่เกี่ยวอะไรเลยกับสิ่งที่ผมนั้นไม่ได้เงินเดือนสัญญากำลังจะหมดลงไปผมก็กลัวว่าผมจะไม่ได้เงินเดือนอีกเลยที่ค้างไว้ เจ็ดถึงแปด เดือนในความเป็นจริงแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าทีมกำลังประสบปัญหาเรื่องของการเงินมาเป็นช่วงเวลาสักพักหนึ่งแล้วนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ของนักเตะภายในทีมที่ออกมาเปิดใจแฉสโมสรของตัวเองว่าค้างเงินเดือนเขาเนี่ยนะครับ เจ็ดถึงแปด เดือนแล้วซึ่งเรื่องนี้เองเนี่ยนะครับผมเองก็ได้ทักไปหาน้องๆนะอยู่ทางฝั่งเวียดนามว่าเฮ้ยเรื่องมันเป็นยังไงนะครับเขาบอกว่าค้างจริงครับแล้วก็ตอนนี้เองเรื่องเนี่ยไม่ให้นักเตะนั้นฟ้องในเรื่องของฟีฟ่าเพราะมีการทำสัญญา ไปแล้วใครยังจำกันได้ครับสัญญาฉบับใหม่ของทางฟีฟ่าที่ได้เขียนขึ้น นะในช่วงของโควิดนั้นนะครับที่เป็นช่องทางให้หลังวันรำนั้น <laughs> นะครับหนีออกจากไทยลีกไปนี่แหละนะครับเออมันก็มีสัญญาตรงนั้นแต่เขามีการเซ็นเป็นลายลักษณ์อักษร นะครับจะไม่เหมือนสัญญาใจ บางสโมสรที่ไว้ใจนักเตะแต่ก็โดนแทงข้างหลังทะลุถึงหัวใจไปนะครับ <laughs> เอ้คุณคุณนะเพลงของใครนะครับเออผมจะโดนฟ้องไหมวะเนี่ยอ่ะนะครับนี่ก็คือเรื่องราวหนึ่งนะครับที่ต้องเห็นอกเห็นใจนักเตะอาชีพเนาะสำหรับสโมสรที่ออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองนะครับและผมเชื่อว่าเรื่องนี้เอง อ่าถ้าจะมองอีกมุมนึงสำหรับ อนาคตของสโมสรของอันยารายผมเชื่อว่าก็จะสดใสมากขึ้นถือว่าเป็นอีกสโมสรหนึ่งที่เจอปัญหาแต่ก็ประมาทไม่ได้เพราะว่าล่าสุดนี้นะครับกูรูเวียดนามยิ่งจ้องโค้ชซิโก้อยู่นะครับความดังเป็นเหตุสังเกตได้นะออกมาแซะแซะอยู่นะครับว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งดีใจนะครับซึ่งเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องแหละนะครับเราก็ไม่ต้องไปอวยกันเวอร์วังอลังการติดตามผลงานของโค้ชซิโก้กันต่อไปแล้วก็ให้กำลังใจกันแบบเป็นมืออาชีพนะครับซึ่งผมเชื่อว่าฤดูกาลนี้ มันจะเข้าทางโค้ชซิโก้เพราะปัจจัยหลายๆอย่างไม่ว่าจะเป็นสโมสรฮานอยนักเตะเขาก็เจ็บสำหรับนักเตะคนสำคัญขาหักนักเตะคนที่เหลือก็ไม่ค่อยฟิตอย่างกวางไฮเองเนี่ยนะครับก็ไม่ฟิตนักเตะตัวใหม่ที่เพิ่งขาหักและมีอาการบาดเจ็บ กลับมาในฤดูกาลนี้ก็ยังเล่นไม่เข้าฝักนะครับอย่าง นักเตะเบอร์สองของทีมชาติเวียดนามที่เคยกระทืบใส่สุภโชคสารชาติในจังหวะที่นิวเองเนี่ยไปตบหัวโดนวันเฮาอ่ะผมเชื่อว่าหลายคนจำช็อตนี้ได้นะครับก็เป็นช็อตต่อเนื่องเนาะนะครับ นะครับ นักเตะรายนั้นกลับมาแล้วก็อยู่ฮานอยนะครับผมจำชื่อแกไม่ได้ขออภัยด้วยนะครับก็ถือว่ายังไม่พร้อมถ้าจะพูดถึงศักยภาพของฮานอยเองที่กูรูชาวเวียดนามรายนี้ออกมาพูดถึงว่าคุณยังไม่เอาชนะฮานอยเนี่ยยังไม่ได้เนี่ยอย่าเพิ่งมาแสดงความดีใจในตอนนี้นะครับซึ่งก็ผมมองว่ามีโอกาสที่จะผ่านไปได้เช่นกันนะครับมาในประเด็นสุดท้ายแล้วเป็นประเด็นของโค้ชญี่ปุ่นนะหลายคนถามเข้ามาบอกพี่เชฟพูดในเรื่องของโค้ชอิชิให้ผมฟังหน่อยครับพี่นะครับ ซึ่งในเรื่องนี้เองผมได้ทำคอลัมน์ไปในเพจ เชฟปรุงบอลแล้วนะครับแล้วผมก็ได้พูดถึง เรื่องราวของโค้ชญี่ปุ่นที่เข้ามาทำงานในไทยลีกของเราเนี่ย ผมมองว่ามันน่าชื่นชมมากๆไม่ว่าจะเป็นกุนซือใหญ่อย่างโค้ชอากิระนิชิโนะเรื่องนี้เองก็ต้องชื่นชมทางสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับที่ไปสามารถดิวหาโค้ชดีแบบนี้กับเงินเดือนเท่านี้มาได้ประสิทธิภาพกับโปรไฟล์ของโค้ชอากิระนิชิโนะไม่ธรรมดานะครับเคยคุมทีมญี่ปุ่นนั้นไปเล่นในฟุตบอลโลกมาแล้วในรอบ สิบหก ทีมก็ถือว่าเป็น บรมครูนะของโค้ชญี่ปุ่นไปแล้วนะครับโค้ชเองก็เคยเป็นประธานฝ่ายเทคนิคของ เจ เอฟ เอ มานะครับเราเองก็โชคดีที่ได้โค้ชโปรไฟล์ดีมาพัฒนาพัฒนาอย่างไรผมชอบตั้งแต่โค้ชเข้ามาใหม่ๆโค้ชอากิระนิชิโนะมีความตั้งใจจริงๆที่อยากจะมาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยของเราด้วยคำพูดพูดคำไหนเป็นคำนั้นนะครับบอกจะไปไปบอกจะไม่ไม่นะครับ คือเราได้เห็นแล้วในเรื่องของความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่โค้ชเข้ามาในช่วงแรกๆลีกของเราก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยในเรื่องของความกระตือรือร้น นะครับไทยลีกช่วงหนึ่งนะครับถูกวิพากษ์วิจารณ์มากจากแฟนบอลบอกว่าเฮ้ยเล่นนะครับเหมือนไม่มีอารมณ์จะเล่นนะนะครับแต่พอโค้ชอากิระนิชิโนะเข้ามาโอ้โหวิ่งสู้ฟัดเลยและหลายคนก็มองว่าโอกาสติดทีมชาติมันมานะครับสร้างความเปลี่ยนแปลงครับที่สำคัญเองโค้ชอากิระนิชิโนะทำการบ้านอย่างหนัก ไปเฟ้นหานักเตะด้วยตัวเอง ผมเชื่อว่าตัดในเรื่องของเด็กเส้นในยุคของโค้ชอากิระนิชิโนะออกไปได้เลยไม่มีเพราะโค้ชไปสเกลด้วยตัวเองถึงแม้ว่าบางครั้งเองจะส่งทีมงานไปเพราะมันเตะพร้อมกันหลายสนามอันนี้ต้องเข้าใจแต่ ทางสมาคมหรือว่าทีมงานเขาเก็บรวบรวมนะครับวิดีโอมาวิเคราะห์กันต่อ และใช้ข้อมูลการคำนวณสถิติแบบเจแปน เข้ามาพัฒนาวงการฟุตบอลไทยของเราในเรื่องของสถิตินักเตะแต่ละคน นะครับบางคนอาจจะไม่ได้วูบวาบมากแต่ผลงานไปเรื่อยๆอย่างที่โค้ชออกมาให้สัมภาษณ์ล่าสุดว่านั่นคือความสม่ำเสมอที่จะมีโอกาสติดทีมชาติ อายุไม่เกี่ยวจะ สี่สิบ ก็ตามแต่ถ้าคุณเล่นได้อย่างต่อเนื่องและมีประโยชน์กับทีมคุณติดทีมชาติอย่างแน่นอนนั่นคือทัศนคติของโค้ชญี่ปุ่นครับด้วยความเป็นครูมีอยู่เปรมเปลี่ยมครับสำหรับโค้ชญี่ปุ่นเองนะครับนี่ต้องชื่นชมโค้ชอากิระนิชิโนะล่าสุดนะครับอย่างโค้ชมาซาทาดะอิชิเช่นกันนะครับซึ่งเราเห็นการเปลี่ยนแปลงมาสองฤดูกาลแล้วแหละตั้งแต่โค้ชเข้ามาทำงานใหม่ๆก็อยู่ในช่วงของการปูทางมาในฤดูกาลนี้โอ้โห พอคุณเอ้ยนะครับ ล้มทั้งบุรีรัมย์นะครับไม่ธรรมดานะครับสำหรับสโมสรของสมุทรปราการซิตี้ที่เขาเองนั้นทำผลงานได้ดีเยี่ยมมากในฤดูกาลนี้ต้องชื่นชมและยกเครดิตนี้ให้กับทางโค้ชอิชินะครับตั้งใจมากๆและเข้ามายกระดับนะครับสโมสรได้เป็นอย่างดีสำหรับสโมสรไทยของเราแน่นอนว่าโค้ชคนหนึ่งมายกระดับหนึ่งสโมสรนั่นก็หมายถึงว่าเรากำลังได้โค้ชคนหนึ่งมายกระดับไทยลีกของเรานะครับ โชคดีแล้วสำหรับเขี้ยวสมุทรที่ได้โค้ชอิชิมานะครับก็ถือว่าเป็นความน่าภาคภูมิใจมากๆแทนแฟนบอลของเขี้ยวสมุทรด้วยนะครับตรงนี้เองก็ได้รับข่าวดีอย่างต่อเนื่องเพราะโค้ชอิชินั้นอยู่กับทางสโมสรต่อไปอีกนะครับซึ่งก็เชื่อว่าจะสามารถ ยกระดับไทยลีกของเราไปคู่กันกับทีมชาติไทยได้ไม่ยากถ้าเกิดว่าโค้ชญี่ปุ่นเข้ามา วางนะครับระบบหรือแม้กระทั่ง มานะครับยกระดับฝีเท้าของนักเตะ เจริญศักดิ์วงกรเนี่ยคือตัวอย่างที่ชัดเจนของโค้ชอิชินะครับ นั่นคือตัวอย่างที่ดีมากๆและเป็นผลงานของโค้ชอิชิแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม มายกระดับฝีเท้าของเจริญศักดิ์ปัจจุบันนี้ผมเชื่อว่าเขาแหละเป็นเบอร์หนึ่งตรงริมเส้น ที่ทีมชาติไทยจะต้องมีในชุดใหญ่ นะครับและที่สำคัญเองโค้ชตากแดดตากลมเนี่ยเราเห็นถึงความตั้งใจในเรื่องของการเฟ้นหานักเตะในระดับเยาวชน เรื่องนี้เองจะให้ทางผู้ช่วยทำก็ได้นะครับแต่โค้ชใหญ่ ลงมือเองนะครับตากแดดหน้าดำกลางอุณหภูมิแดดเปรี้ยงๆของประเทศไทยก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับหน้าไหม้แน่ประมาณนี้นะครับก็ต้องยอมรับว่าโค้ชเองไม่ได้ยี่หลาแล้วก็ไม่ได้ถอยหลังเลยที่จะหานักเตะดีๆเข้ามาเสริมในสโมสรและช่วยยกระดับนะครับฝีเท้าของนักเตะไทยของเรา มากขึ้นนะครับต้องชื่นชม โค้ชอิชินะครับและที่สำคัญโค้ชคนเล็กคนสุดท้ายโค้ชมาซามิทากิ เราได้เห็นน้ำตาแห่งความมุ่งมั่นของโค้ชญี่ปุ่นคนนี้แล้วในเรื่องของความจริงจังความเอาใจใส่ให้กับทีม ในการที่นะครับมายกระดับสโมสรระยอง ผมเชื่อว่านักเตะในสโมสรระยองนั้นจะรักโค้ชมาซามิทากิ มากๆนะครับ จากกันด้วย ดีนะครับ ล่าสุดนี้ก็อย่างที่เราทราบ นั่นคือของขวัญที่โค้ชเองนั้นมีความตั้งใจนะครับในการได้รับสัญญาฉบับใหม่จากสโมสรต่อพิฆาต พีทีประจวบ move on เร็วมากนะครับ ปิดลีกปั๊บเซ็นเลยนะครับ คว้าตัวไปเลย คือสโมสรเข้าเล็งเห็นถึงความมุ่งมั่น และความตั้งใจของโค้ชญี่ปุ่นรายนี้อย่างโค้ชทากิ ก็ต้องยอมรับว่าเป็นโค้ชคนหนึ่งที่มีคุณภาพมากๆสำหรับโค้ชญี่ปุ่นที่เข้ามายกระดับไทยลีกของเราต่อไป เราได้โค้ชญี่ปุ่นมาแล้วสองคนอยู่กับทางสโมสรพีทีประจวบในฤดูกาลหน้าหนึ่งคนอย่างโค้ชทากิ ซึ่งผมเชื่อว่าขุมกำลังสำคัญ มันทำให้โค้ชทากินั้น มีลูกเล่นมากขึ้น และผมเชื่อว่ามีโอกาสที่พีทีประจวบนั้น จะจบด้วยเลขตัวเดียวก็ค่อนข้างสูงในฤดูกาลหน้า เพราะสไตล์การเล่นที่ทำกับทางระยองนั้นมันชัดเจนนะครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าระยองเองเขามีศักยภาพในเรื่องของขุมกำลังเนี่ยค่อนข้างน้อย และเจอปัญหาในเรื่องของการขาดสภาพคล่องทางการเงินอีกด้วย มันก็ค่อนข้างส่งผลกับเรื่องนี้นะครับ ก็ถือว่าการได้โค้ชญี่ปุ่นมาทั้งสามท่านนั้น มันช่วยปรับเปลี่ยนและเปลี่ยนแปลง มุมมองนะครับให้หลากหลายมากขึ้น เหมือนกับการเล่นฟุตบอลนั่นแหละนะครับ เราจะยิงประตูเนี่ยเราเข้าทำแต่จังหวะเดียวๆเขาก็จับทางได้ แต่พอเราได้อะไรที่มันแปลกตาเข้ามา มีจังหวะการเข้าทำได้หลายจังหวะหน่อย มันก็สนุกมากขึ้นนะครับ ไทยลีกของเราก็เหมือนกัน โค้ชก็เหมือนกันครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวมาบอกกล่าวกันแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยที่สำคัญกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับ มันจะได้แจ้งเตือนตอนที่ผมอัพคลิปลงไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ผญาคำสอนใจ มื้อนี้ขอเสนอคำว่า คันว่าได้ดีแล้วอย่าลืมคุณพ่อแม่ เพิ่นหากเลี้ยงแต่น้อยถนอมให้ใหญ่สูง คำนี้หมายความว่าครับได้ดีแล้วก็อย่าลืมบุญคุณของบุพการีนะครับ